เลือดแปลงเป็ดครับ เป็นไงครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ขอเสนอเมนูเลือดแปลงเป็ดนะครับมีคนคอมเมนต์ที่ผมเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดในหลายคลิปเสียเหลือเกินเป็นเมนูที่ผมได้สูตรมาจากประเทศลาวนะครับมาดัดแปลงมาทางไทยนิดนึงนะครับขั้นตอนการสำคัญที่สุดก็คือตอนที่เฮาเอาเลือดเป็ดนะครับผมเป็ด1กิโล7ขีดนะครับเราจะใส่น้ำปลา3ช้อนน้ำปลาตาหน่อไม้นะครับ3ช้อนแล้วก็น้ำเปล่า5ช้อนจากนั้นเขาก็จะปาดเลือดแล้วก็คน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 เพื่อตีให้เลือดมันเข้ากันกับน้ำปลากับน้ำเปล่าเนาะเข้ากันแล้วเขาก็พักไว้นะครับผมน้ำปลา3ช้อนนะครับ
ตาหน่อไม้นะย้ำๆตาหน่อไม้
ตาหน่อไม้3ช้อนน้ำเปล่า5 1 2 3 4 5
ก็มีแถม
คน โอเคอันนี้ก็คือเรียบร้อยครับเอามาเห็ดสุกครับ
ว่าข้างในอยู่ไปอยู่
เห็ดสุก
ไปจะกิน
สุกเรียบร้อยเนาะ พอสุกแล้วเข้าไปเมืองขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับบัดทีนี้มาดูขั้นตอนสำคัญที่สุด
เลือดแป้งเป็ดเดี๋ยวปรุงก่อนครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ
ผักหอม
โอ้ย
เมนูแซ่บคักมื้อนี้
นี่แหละเซฟบันทุ่งโอ้โหอย่าใส่ลายเด้อเผ็ดอีหลีเด้
ครับ
ผมบอกไปเลย
ตามเองก็ลองมือไงที่
เว้ยเซฟใส่ถึงย่อมรวด
อันนี้ปรุงครับนี่ปรุงชูรส
เหนือ
ข้าวคั่วเอ้ยข้าวคั่วใส่ก่อนเนาะ ชูรส
แต่สิ่งที่เขาขาดไปคือกะปินะครับเด้อ
1 ต่อ 1เด้อพี่น้อง
นี่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยเพื่อความมั่นใจเขาจะตวงอีกเนาะ
1 ต่อ 1เนาะ
น้ำให้เท่ากันกับ
เอา1 ต่อ 1บ่
1 ต่อ 1
น้ำเท่ากันกับเลือด มันจะเป็นหรือเปล่า
ทางอื่นเขาใส่น้ำซุปเด้อ อันนั้นเขาใส่น้ำเปล่า
แมน
คือกันสูตรไข่สูตรมันครับ
1 ต่อ 1น้ำ1 ต่อ 1คือ น้ำหนึ่งเลือดหนึ่งเนาะ โอเค
รอส้มบัดทีนี้
บางบางบาง
นี่ครับ
ต้องรอให้มันเป็นวุ้นเหมือนกับปัจจุบัน
รอมันแค้นน่ะ
แกนอันตัน
เลือดแปลงเป็ดครับ เป็นไงครับวุ้นบ่ครับ วุ้นบ่ครับผม โปรดติดตามตอนต่อไปครับ นี่ต้องวุ้นๆแบบนี้
เป็นเรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
รุ่นแล้วรุ่นแล้ว
วุ้นวุ้นวุ้นมากวุ้นมาก
โอ้
ทำหน่อยบ่แซ่บตัว ทำยังไง
ทำยังไงโอ้โอ้เปลี่ยนบุญดีอยู่เมื่อนี้
โอ้ได้การนี่ครับ
สมรอคอยมาโดนอยู่เมื่อ
อันตั้น
เอาเห็ดในจุดชำนาญแล้วเนาะ
นี้กัน
มันก็เก่งแบบว่า
มา ลมปากวะเนาะ
หายลงไป
แบบสิแหละครับนึก เต็มเต็มคำ จุใจครับ
โอ้ย บ่ได้กินดน
สุดยอด
อร่อยจนขอเบิ้ลปะ
เป็นครับครับผม
ได้แจกครับเนาะ
ทำไปหน่อยนะ
แค่นอนกับซ้อน เออ
ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้
อืม
โวยวายครับทางผม
รสยอด พี่น้อง
บีบบักนาวใส่ตรงที่เราจะกินฮะ โอ้ย
อุ่นมาก
อุ่นมาก
โอ้ มาแบบนี้ทึ่งนิ้วทึ่ง ขอมือครับ <laughs> ลืมเตะตาโหด <laughs> ลืมถ่วง
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
อืม
เอากินวุ่นมากิน
ลายแตกน้ำครับผมอี
โอ้ถึงบักนาว
บีบตรงที่เราจะกินฮะมาเด้อมากินน้ำกันแล้วเฮ็ดทุกกิน
อยากอีกเลย
ไม่ว่างขอ มานะ
หอมหอม
งั้นน่ะไอ้ไม่บ่ว่างจะเคลียร์เว้ย
แซ่บแซ่บเลย
จะได้ถือจานนี้อยู่แล้วบัดที่นี่
เดี๋ยวลูกเรียนอยู่จักหน่อย นั่นบ่
เอา
โอ้
โอ้
อืม เดี๋ยวน่าสบ
อืม
บีบแล้ว
เออลงทางใต้ซัดกว่า
อันตะเบิ้ลนะ
ยังบ่ไง
เออ เนี่ย ได้กินแล้ว
เบิ้ง
เริ่มปวนแล้วครับ
ใจเย็นใจเย็น คัก
แซ่บนะ
จาน
โล7 ขีด มาครับมาเดี๋ยวผม
หมากระยางน้
พี่ก็อยากน้ำเดียวบัดที่นี่
มักเพชรเอาเพชร
ไม่ไป
มาถึงดอก
ไม่ไป เอามันก็ยอมเอง
บีบไปเลยเนาะ
เดี๋ยวมันไปมันคัน
อืม เด็ด
เหมือนเดิม
เด็ดเหมือนเดิม เด็ดกว่าเลย ขออีกเลยครับ
ปีนี้ให้กินเนี่ยตัวแรกตัวนี้อ่ะ
อ๋อของปีนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมแซ่บก็อันอยู่เมืองเลยได้หมื่นไหม
มันหยาบเนาะ
เออ
เพชรซีโร่ว่าเนาะ
อืม นี่เป็ดโลกวางครับนี่
อืม
เด้อ
เอาออกเร็วเขาอีกเลย
<laughs> อยากเด้อ
เออ ถึงไก่เฮ้ย หิวเลยดิ
อืมโอเคครับผม
อยู่ว่างบ่เนี่ยห้าม
นะ
อ่ะ
มั่วเข้าใจว่า
ส่งท้าย
นี่ครับส่งท้าย
พริก
โอ้โหแซ่บครับผม
เทียม หอม
ขี้ดื้อไปเนาะ
ตอนนี้
ขี้ดื้อเฮ้
นี่ตรงวุ้นๆแบบนี้
บนหลุมได้เลย
นั่นไปแล้วไปแล้วล็อกมันไป
มา
โอ้
น้าวใส่แล้วบ่
ล็อกมันไป
บ่ มา
ขี้ดื้อเลย
เอา เหมือนเดิมครับพ่อ
สดบ่สดกันเบิ่งเอาโลนึงบ่ลูก
ครับผม ครับ ไอเสือ
สร้างคนบ่ทันหลายเลย
เออแมนครับ
โอ้ได้โอกาส
มาอีกแล้ว
ได้โอกาสเดี๋ยวใช้ไปรีจัดก่อน
ก้อยนะครับรถโลนึง ไอ้ไทยเล่า
เพิ่มอีกบ่ลูก
เอาเนื้อก้อยครับมาโอ้ยได้โอกาสได้โอกาส
เดี๋ยวก่อนสองตอน ซิดบ๊อบ มันป่าสวบ
สุดยอด สดจัด
อีกคือมองท่านหมดความ
เอานี่ โปรโมเตอร์
มา
โปรโมเตอร์ออกคลิปเนาะ
กินมาดิ
เออออกคลิป ลูกค้าโดยไม่ได้ตั้งใจว่าเป็นหยังงมรวดนี่ครับลูกค้า
เขาดังมาเลย
บ่บอกว่าสดไม่ได้ตั้งใจจริง
ลูกค้าก็ได้ทิมอ่ะ
ลูกค้าได้ดิ
สด ได้หรอบ่กินเซ่
ๆบ่แซ่บแล้ว กลับมาครับผม
มาหอดปุ๊บเพิ่นจัดให้เลย
ตามคนหน่อย
ซ้ำคนหน่อย
เออ เพิ่นรู้ดีนะจักน้อยเต็ม
หวานอีหลีหวานเหมือนเดิม
เอาลูกค้าไม่ได้ตั้งใจยังมาหวานเนาะ แซ่บอีหลี ขนาดลูกค้าไม่ได้ตั้งใจยังหวาน
ยังได้กินเนี่ย
เนี่ยไม่ได้หอม
หอมหวานหวานมื้อนี้มันพร้อมเลยหวานมัน
สดเด้ อ๋อมีถอยเสียผมวะ
ถอยดีพออากาศพวกถอยเสียนี่ถอยเสีย
โอ้บ่ได้กินโดน
ต้มนะต้มแซ่บ
แซ่บไปแล้วบ่ต้องพูด
เออ มา
เอาเลยเอาเลยเอาอันนั้นมาใส่
ตามระบบมันไปที่นี่
นี่แหละมันแสบกูมูตอนรูปเคียงใส่นี่ล่ะ
มันจะมีขี้เพี้ยอ่อนๆอยู่ในใส่เด้
บ่เคยกินต้องมาซิม
ต้องมาซิมสูตรได้ไหมเนาะเอาจะค้ำกันนั่น
ไอ้บาเลโคลอง
บาเลโคลองคำหนึ่ง
มันสิอ่อนมากเลยไอ้
โอ้ยบ่ต้องครับใส่จะเนี่ยมันก็อ่อน
บ่อันนี้สิอ่อนกว่าเก่า เชื่อผม
อยากบอกอยู่ครับ
สดแท้แน่นอน
ผมอำลำพอดี
อ่อนอ่อนกว่าเก่าปะ
แม่น
ก็มีเตาแก๊สน้อยๆเจ้ามีใส่ปะ
บาเลโค
ครับ
จำเหตุการณ์ได้บ่มันเหนียวมาก
จำได้
มันเป็นจังไดรสชาติคือเก่า
คำมันใหญ่คำมันใหญ่คำมันใหญ่ ตอนมันใหญ่นะครับเด้อ โอ้ย
คือเก่าวะ
เหมือนเดิม
บ่บอกเลยบ่อยู่เลยแซ่บผู้บ่แซ่บ
อยากบอกอยู่
ที่หนึ่งอยู่บ่
แซ่บครับสุดยอดคาราวะเลย
อีกแล้ว อีกแล้ว
เป่ามันกินอีกแล้ว
โอ้แสดงว่าสุดยอดสุดยอด
ไม่การนี่ก่อนไม่การนี่
แซ่บคือเก่า
แม่น
ปรุงยังอีกวะ
บ่เพิ่นเขานะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
อ่า
กะพอดีพอดีกินได้ว่า
กลางๆบ่
บางคนอาจจะว่าจางหรือว่านั่นมานี่
ผมโพด
แต่ว่าเขาว่าสำหรับเขาว่าพอดีตอนนี้แหละมันอดบ่ไหว
ฮะ
กดเอาไว้เดี๋ยวเนาะ
เบิดซากเท่านั้น
คนเคยซิมแก้วใส่เนาะ
เลยมันจริงอยู่แล้ว
เห็นไหม
ปั้นเขาใส่น้ำเจ้าเจ้ากินเขาได้แซ่บเลย
อยากบอกดู
แซ่บคือเอาบ่ให้
นี่เรา
ไปเรื่อยๆ
เอาบาเลยโคตร
ไม่ข่อยบ่อดน้ำไผ่
อย่าอดเถอะ
กินซะให้ก็ทากิน
เบิดแต่ละแก้วเนี่ย วาลูโกสดใส่เหรียญนะครับแก้วใส่ผม
โอ้ย เอา ส่วนข้างในมาใส่แน่ๆใส่มันสิเบิดก้อนเพื่อน
บ่เพิ่นข่อยบ่ บ่มันสิบ่เป็นแก้วใส่บ่
โอ้ยบอกว่าท่านระบาดที่นี่
เบิดก่อนเด้อ
ไม่ใช่ทา
ไปว่าได้เฮ็ดแก้วมาอีกเด้
บอกว่า มันคาราวะอีหลี
ยอมรับเลยดิ
เฮ้ยทาข่อยบ่ทา
นี่ครับเพื่อผมจะเพชรเป็น
นี่
นั่นแล้ว
เบิดเปิดมันหล่น
โอ้ยอย่างมัน้แม่น
เอ ยเดี๋ยว
แต่ว่า
อันนี้
เสือนี่
ติดมันนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง
มันไล่เหยหยดหยดฮอด
นี่เขาเอาใส่แต่เกลือแล้วก็ไปย่าง โอ้ย
ย่างมันเสียของกิน
ไอ้
อย่าเขาเฮิมเฮิม
แล้วสดหล่น
ซอยอะไรตัดทำไม
กัน
ไปนี่แล้ว
ยอดเลยวันนี้วันเนี่ย
นี่แล้ว อันได้เป็นลวกหรือว่ากินสดได้นี่คือแซ่บ
ไปเรื่อยเอา ไปเรื่อย
นี่แล้วไอ้
มีดแต่แล้วมันบ่ได้การ ปัญหามันก็เลย
บาเลโคต้องวิ่งไปเอามีดอยู่ที่นานะ
นี่บ่เขาอีหลี
เออนี่ดิ
ถ้าได้ก็เอารถ
นี่น่ากิน
เอ๊ะ
มันจะเป็น
รายการเลย
เอามาพาด
เสือน้อย
ยังร่าง
เสือน้อยน่ารัก
เนาะทำนี้ละ
เอาอันนี้มารอเอา
เอา
น่ารัก
สูตรพิเศษเนาะ
ลูกสาวเนี่ยรักกันน่ารักได้มือนี่
สูตรพิเศษตามแก้วใส่ไม่ต้องมีใส่
แก้วใส่ อย่าลืม
โอ้
อย่าลืมแท้แท้เอาได้เลยเนาะโอ๊ยอดบ่ได้
โอ้ยบ่ได้ใส่เลยไว้หั่นละ
อะไรเลย
กินบ่ ปาดกินไหม
แต่
ไรเฮ้ย
ห้ามฟงนะ
ปาดกินรถ
เอา
บาเลโคนี่เราสุดยอดอยู่แล้ว
ที่หนึ่ง
เหมือนเดิม
คือสูตรแก้วไอ้ไม้นี่เรา
สุดยอด เซน้ำ
ว้า
อ๋อ
โอ
อันนี้
นี่
้ย
จะขอบคุณมากเลยมาบาเลยโก
ฮิบ่ฮิบ่ฮิบ่ฮิมามามา
บ่มีว่าบ่อยาก
เอาหนึ่ง
มามา
อันนี้
สองสาม
มามามา
ดูนะมีตับมีไส้
เบ้อเห็นคือบ่
อ่ะบาเลยโก
บานี่คนปอดใหม่บอมเนาะ
พี่แสบนะครับ
เปิดสาไข่ฟงมั้งนี่ จะเปิดสาไข่ฟงบ่
โอ้แมนอยู่คำนี่เสื้อเลยว่าแสบ
ลูกสาว กินน้ำมันลูกสาวเปลี่ยนทางแล้ว
ฮะวะเออ
ว่าคำของเขาเป็นคำน้อยๆที่ว่าค่อยมีใครน่าสนใจ
โอ้มวนเบิดอีหลีว่ะมื้อนี้
โอ้แต่ว่าโอเคโอเคได้การ
นี่แก้วใส่แก้วใส่
อืม
เอ้ย
เอ้ยไปต้มกินเนาะ
น่ารักจังเลยทำไม
อยากบวก
น้องเสียน
คุณกินเป็นแต่แซ่บจังเลยเนี่ย
ได้บักพร้าวว่ามื้อนี่
เหมือน
ของแซ่บแน่นอน
เอา เอิญชาแนล อดไว้แล้วครับเออ
ของแซ่บ
เดี๋ยวเขาแล้ว
เฮ้บ เฮ้บ
กินแซ่บโพด
ใจเย็น กินไม่ได้
แซ่บบ่อยแซ่บบ่
อยากบอกอยู่
บ้าวก็อยาก
อยากเยอะเลย
ต้องอยาก มันแซ่บมันแซ่บมันแซ่บ
อดบ่ได้อยู่ได้กินแซ่บๆแต่ว่าฉัน
โอ้ย เห็นว่าเราโคกินคือโอ้ยไปสิอดได้แล้ว
อดได้มันเนี่ย
กินแซ่บๆแต่ว่าฉันห่างคนมา
ตัวอยู่ไทยแล้วเบิดบ่ได้กินแล้ว
เมื่อก่อนอิ่มก่อนทันแล้วเนาะนี่กินได้นี่
มาแล้วก็ เด็ด
โอ้เสียห่วงไห้
ของแซ่บไหมเลย
ว่าส่วนนี่ข่อยเอาผู้เดียวนี่บ่เนาะ
เดี๋ยวใส่น้ำไหม
มันเป็นหยังคือห่วงไห้ก็เสือ
มันบ่ได้กินน้ำเฮาเฮ้ยมันเกลียด
แซ่บเฮ้ย
เอาให้ลูกสาวจิ้มให้เบิ่งแหน่
สุดยอด ได้ใจอี
คือเก่า
เหมือนเดิม ของแท้
ลองว่าถือใจเฮ้ยต้องกินแต่แซ่บอีหลี
อูมามิ
อูมามิ
มาครับ
ยังอ่ะ
ตับ
ตับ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 
ดู ดูอันนี้ดิดูความใหญ่ความยาวดิ โอ้โหตับคำใหญ่พื้นบ่ต้องกินน้ำครับ
เฮ็ดจังไดบัดที่นี่
โอ้ยเคยยัดเลยเนาะ
พันเลยบ่
พันหอมบัว
โอ้ ย ผู้หนึงก็บ่ได้กินน้ำหรอก
โอ้ยกินเลยกินเลยครับผม
มาครับมา
กินโชว์ท่านผู้ชมเลยคลิปนี้
เออจะบอกอยู่
ขึ้นยากแค่เนาะใหญ่สุดครั้งแรกเนี่ยนี่
ฮึบ
ค่ายไม่ให้ผมกินเนี่ยนะ
มึงกล้ากินบ่ติ
เดี๋ยวนั่น
อยากอยู่เด้
บ่